สวัสดีครับ วันนี้อิสราพามาชมสวนผลไม้เก่านะครับ ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกครับ ถนนด้านหน้าติดทางสาธารณะคอนกรีตครับ วันนี้เราได้ให้ทีมงานเข้ามาตัดหญ้าในสวน พร้อมกับตัดแต่งกิ่งต้นผลไม้ครับ ฤกษ์ดีวันนี้ เราได้จัดเตรียมของไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อเป็นสิริมงคลครับ พื้นที่ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นมะยงชิดกับมะปรางครับ ประมาณร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ที่เหลือนะครับจะเป็นกระท้อนครับ มะม่วงครับ แล้วก็ขนุนครับ ปะปนกันไปครับ รวมๆแล้วนะครับ ต้นไม้ที่พร้อมออกผลผลิตนะครับ อยู่ประมาณร้อยกว่าต้นครับ สวนผลไม้นี้นะครับ มีเนื้อที่โดยรวมนะครับ เก้าไร่ สองงาน หกสิบสี่ ตารางวาครับ ราคาขายนะครับ จากราคาเจ้าของโดยตรงนะครับ ไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนบาท พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ครับ พิเศษสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เรายังมีการแถมการพัฒนาพื้นที่นะครับ การดูแลต้นไม้ครับ ติดตั้งระบบน้ำครับ และล้อมรั้วลวดหนามรอบที่ดินครับ โดยมีมูลค่ารวม ห้าแสน บาทครับ ฟรี ที่ดินแปลงนี้รอท่านเจ้าของคนใหม่อยู่นะครับ สนใจโทรหาอิสราได้ทุกวันครับ